โอเคครับ วันนี้เรามาเล่น Paine ในแรงกันนะครับ มีคนทักทายกันได้ปะ <laughs> เฮ้ย เวทป่าไหมนั่น โดนเวทไหม เฮือก โดนไปแล้ว เฮ้ย ต้องรอเขาไปก่อน ถึงจะแท็กได้ น่าน น่าน เข้าแดงได้ไหมเนี่ย เอาตัวเล็กไปแล้ว นาคอส พี่มาหาแล้ว เพื่อนนายทำกับเราไว้ อุ้ย โห ไม่ได้ ไม่เป็นไร ได้คิวมาอยู่ เพื่อนได้ เฮ้ย นี่มันเล่นลิ้น เฮ้ย แข็งสวยอยู่ เรายังไม่สี่เลย เราโดนเวทไป หาตังก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเรารอแท็กกลางนะ มาสองคนเลย เฮ้ย ไปแล้วจ้า เฮ้ย เกือบ เฮ้ย เกือบนะ เกือบนะ เมื่อกี้อยู่ก็ค้างเฉยเลย เกือบแห้ง ข้างบนดูมันจังเลย แท็กกลางต่อ เดี๋ยวหาตังค์ก่อน เฮ้ย เพื่อนโดน มาแล้ว นี่ เราหาตังค์มากัน หาตังค์มาเรื่อยๆ เฮ้ย ซาตาบิน นี่ ขอสักที มีใครขึ้นมาไหมวะ แก๊กมาแล้ว ปึ๊บ นะ หลบแบบดิจิตอล ฟาร์มไปเรื่อย กลางกลางกลาง โอเค เพื่อนมีประเด็นอีกแล้ว ไม่โดดดีกว่า ซาต้า ตบ ตบ ต้องไปแล้ว เข้าแล้วก็ออก <laughs> ยังเบาอยู่ เราไปรับกลางต่อ หาตังค์ยาวๆครับตอนนี้ บนบนบน เพื่อนเรากำลังไปหา โดดไปแล้ว โดดไปแล้ว จง เอลสุ เอลสุ ตบ ตบ มีอีกไหม เฮ้ย แพนด้ามา โห รอดมาเลย เอ้ย อันนี้มันห้าว นี่ห้าวเหรอ เมื่อกี้กดแข็งทำไมครับเนี่ย โอเค ไม่มีอะไร เมื่อกี้ไม่น่ากดแข็งเลย ไม่คุ้ม แม่เราฟาร์มต่อ ได้มา3คิวแล้วตอนนี้ มามามา เฮ้ย ฝั่งโดน ไปแล้วจ้า ตบด้วย เอื้อก เฮ้ย ซาต้า ไม่ตายหรอ ขอสักหน่อยละกัน <laughs> มีตายเกิด มีตายเกิด เฮือกชัดดาว ไม่นะ ขำๆนะเมื่อกี้ ให้ฟอเรนโดน เพื่อนเรากำลังวิ่งไป โหไม่ทัน แก้แค้นแก้แค้น เรียบร้อย 6 คิว เฮ้ยเอลสุ ซาต้าซาต้าซาต้า แก๊กโดดอะไรน่ะ ไม่สนใจหรอก ซาต้าก่อนเลย เอลซู อ๋อ มันมีแท็บ อ๋อ อันติแล้ว อันติแล้ว โอเค เดี๋ยวเราถอดแท็บก่อน มีอะไรไหม มีอะไรไหม โอเค เอาเลยเพื่อน เอาเลย เฮ้ย โอ้ย หนีหนีหนี <laughs> ขอสักที อะไรครับ อะไรครับ ลงมา อุ้ย โอ้โห ไม่นะ ไม่เป็นไร เสียชัตดาวน์อีกแล้ว นี่ วิดแบกได้อยู่ ยิงไป สวย เฮ้ย เกือบ เมื่อกี้ถ้าถอยไม่ทันโดนแพนด้า ฟาร์มต่อ แปะแปะ เฮ้ย ยังไม่มีอะไรนะ ขอแดงนะเพื่อน นายมีแล้ว ไม่กอด ได้อยู่ เมดแรกเมด นาคอนมา เออ มีแก๊กด้วย เฮ้ย เขาให้เราด้วย อุ๊ย โดดอีกรอบนึง เป้ง เรียบร้อย โคตรแรงแล้วตอนนี้ แพนด้า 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 เออ triple kill โหดเกิน เปิดกล้องก็ได้ อุ๊ย บินหมดเลย อุ้ยโหเจอเอลสูด้วย ไม่น่ามาเลย กดเกิดก็ได้ ไป11คิวแล้วตอนนี้ โอ้ แต่เส้นโดนอีกแล้ว ข้ามหัวไปเลย <laughs> สงสารแก๊ก ช่วยเพื่อนไม่ได้ มีใครเดินมาไหม เฮ้ย ตบ2ที โอ้ย โอ้โห อันติไม่ทัน โอ้ เฮ้ย แข็งสวย สุดยอด มาเราเกิดแหละ ของเลย ได้ไหมวะ ไม่ได้หรอก <laughs> แพนด้า แพนด้า ดักก่อน เฮ้ย โอ้โห ผิวผิว โอ้ย เยอะเกิน อะไรครับเนี่ย ผมเริ่มแจกแล้ว <laughs> โอ้ มันเยอะเกินไป ขอโทษเลย ไม่วิดโดนดึง โอ้โห ไม่สวยแล้ว ไม่สวยแล้ว วิ่งเหนียวตัวรอด อยาก มาผมเกิดแล้ว มาแล้วเพื่อน ไม่มีอะไร โอ้ ผมน่าไปกันบนว่ะ สาใต้ วิ่งไปวิ่งมาเลย เนี่ยได้คิวมาบ้างแล้ว มันได้ของด้วย ให้ หาคอร์ส แพนด้าอีกแล้ว เฮ้ย โห เมื่อกี้ผมตบอะไรวะทีนึง ไม่รู้ตบโดนหรือเปล่า โอ้ย ไรมัน บอดัมเล่นดี บอดัมกับวิท โอ้โห เพิ่งชม โอ้โห <laughs> เฮ้ย บอดัมโคตรเอา ฆ่ามัน ฆ่ามัน สวย ฟอเรนลำมัน อีกทีนึง เออ สวย เอาเกิน ได้อยู่นะ ผมต้องหาคิวเพิ่มแล้ว ตายเยอะเกิน โดนมาแล้ว โอ้ไม่นะ อุ๊ย โดนฝังซะด้วย 2 ทีพอ เมื่อกี้มันเข้ามาโดนฝังเองด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> เหมือนยอมแล้วอะ เดี๋ยวดักตรงนี้กัน เฮ้ย กลางมีประเด็น มาแล้ว โอ้ เอลสุ เอลสุ ไปไหน โอเค เพื่อนได้แหละ จบดีกว่า สวย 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 ยอมแพ้เลย โอเค จบแล้ว ที่3โอเค ได้อยู่